ภูมิใจนำเสนอนะครับ คือ เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับทีมสรภัญญะที่เป็นทีมชายนะครับส่วนมากเราจะ พบเห็นแต่ทีมหญิงนะครับทีมหญิงนะครับทีมชายเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับของพี่น้องชาวบ้านม่วงแล้วก็พี่น้อง ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับที่เราจะได้ชมนะครับ การขับร้องนะครับสรภัญญะนะครับโดยทีมชายล้วนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นแนวคิดที่ที่ดีนะครับ เป็น ที่สมควรอย่างยิ่งนะครับที่ แต่ละหมู่บ้านจะนำมาเป็นแบบอย่างนะครับในการ ชักจูงให้ เด็กและเยาวชนนะครับเข้ามาทำกิจกรรมที่ มีความสร้างสรรค์นะครับ นะครับหลังจากที่ท่านฟังทีมหญิงล้วนมานะครับเกือบทั้งวันนะครับ ลองมาฟังทีมชายล้วนลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทีมหนุ่มน้อยรุ่งอรุณนะครับถ้าพร้อมก็ เชิญได้เลยนะครับ
นี่ครับนี่ไทยกล่องอยู่
บ่นี่เอาตัวนี้ถ่ายหาเบิ่งนะ
แม่นครับ
อันนั้นขย่ามไทยเอาคันแค่มันจะใหญ่เลย ถ่ายถ่ายเอาหนาเขาเลยถ่ายสองขาแล้ว มันก็ยังว่ามีถ่ายกล่องเอาลงมันจะ ถ่ายที่ไก่นะที่ร่องมาเบิ่งว่า
ดูสัมผัสบ่อยเย็น สัมผัสบ่ได้
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าผู้เจริญ และขอกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการ และเจ้าบ้านม่วงตลอดแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน พวกกระผมคณะสรภัญญะหนุ่มน้อยรุ่งอรุณ ซึ่งเดินทางมาจากวัดสว่างอรุณบ้านเหล็กตำบลเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ มาเมื่อนี้เสด็จมาขับร้องสรภัญญะในกลอน บูชาพระรัตนตรัย กลอนแนะนำตัวหนุ่มน้อยรุ่งอรุณ กลอนเฮาเกิดคู่กับศาสนา กลอน หมู่บ้านแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองต้านยาเสพติด และก่อนลา เพื่อเป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ ฟังเอาเด้อพวกพี่น้อง ท้องถิ่นไทยอีสานฟังคำก่อนสารพันหลานชายพ่อแม่เฮาให้ฟังไว้ ให้สงสารหลานหลาสารพันชายสิเว้าต่อ พ่อแต่หูหีเท่าคำพระเจ้าเพิ่นสั่งสอนพ่อให้หายเศร้าหอนเบาใจได้จักน้อยท่านทั้งหลายคอยฟัง หลานชายเจ้าสิวาก่อนขอเชิญรับชม รับฟังได้แล้วครับ มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อม ทั้งครูผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้ จงเกิดมี แก่ข้าเถิน สวัสดี ท่านพี่น้อง ที่ มารวมกันทำบุญ สละทุนเพื่อกุศล ท่านทุกคนหวังความดี พวกกระผมมีความ